รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับเปิดงานทุ่งทานตะวันบานเขาจีนแลประจำปี 2566 เพื่อยกระดับการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดลพบุรีครับ ที่สนามกระโดดร่มบ้านท่าเดือตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นายวชิระเกตพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดงานทุ่งทานตะวันบานเขาจีนแลประจำปี 2566 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ธันวาคม 2566 ไปจนถึง 7 มกราคม 2567 ครับ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนและสื่อมวลชนเข้าร่วมในกิจกรรม เพื่อเป็นการนำแหล่งท่องเที่ยวทุ่งทานตะวันให้กลับมาเป็นที่รู้จักเช่นในอดีต รวมทั้งเป็นการยกระดับการท่องเที่ยว มีกิจกรรมที่หลากหลาย อาทิ การจัดอุปกรณ์สำหรับให้นักท่องเที่ยวนั้นบันทึกภาพกับทุ่งทานตะวัน กิจกรรมชมทุ่งทานตะวันโดยการขี่ม้า นั่งรถไฟ การขับรถ ATV ให้อาหารสัตว์ กิจกรรมดนตรีกลางทุ่ง กิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ตลอดจนการกางเต็นท์พักแรม การจำหน่ายสินค้าที่เป็นผลผลิตของสมาชิกโครงการเกษตร โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเปิดเผยว่า ทุ่งทานตะวันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นที่รู้จักทั้งในและต่างประเทศ นับว่าเป็นทุ่งทานตะวันแห่งแรกของประเทศไทย เริ่มดำเนินการมามากกว่า 30 ปีแล้วครับ โดยศูนย์สงครามพิเศษและสำนักงานเกษตรจังหวัดลพบุรี เพื่อเป็นสวัสดิการให้กับกำลังพลของศูนย์สงครามพิเศษ ตลอดจนเป็นการเสริมสร้างรายได้ในการจำหน่ายสินค้าของพี่น้องประชาชนในชุมชนใกล้เคียง ควบคู่ไปกับการดำเนินโครงการเกษตรของศูนย์สงครามพิเศษ ที่จัดสรรที่ดินทำกินเป็นการชั่วคราวให้กับประชาชน ทั้งนี้ผู้ที่สนใจที่จะจองล็อกนะครับเพื่อจำหน่ายสินค้าภายในบริเวณงาน ก็สามารถโทรสอบถามได้ที่ 08 ขออภัยครับ 061 524 9782 063 616 3682 และ 092 728 2803 หรือติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมครับ ได้ที่ทางแฟนเพจ Facebook เทศกาลท่องเที่ยวทุ่งทานตะวันณเขาจีนแลครับ